มาตรฐานความปลอดภัยภายในโรงงานอุตสาหกรรม เสนอคุณครูณภัทร ไม้แก้ว ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเมื่อทำงานกับเครื่องจักรในโรงงาน การละเลยมาตรการด้านความปลอดภัยอาจนำไปสู่อุบัติเหตุและปัญหาสุขภาพได้ สำรวจมาตรฐานความปลอดภัยที่สำคัญในโรงงาน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย 4 ด้านมาตรฐานความปลอดภัยในโรงงานที่ผู้ประกอบการควรรู้ 1. มาตรฐานด้านความร้อน 2. มาตรฐานด้านแสงสว่าง 3. มาตรฐานด้านเสียง 4. มาตรฐานด้านสารเคมีอนุภาคที่มีความเสี่ยง 1. มาตรฐานความปลอดภัยในโรงงานด้านความร้อน สภาพความร้อนภายในโรงงาน ความร้อนภายในโรงงานเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเช่นกัน สิ่งแรกคือไม่ควรปล่อยให้อุณหภูมิภายในโรงงานสูงเกินไป เครื่องมือและมาตรการ ในเรื่องของเครื่องมือและมาตรการการจัดการความร้อน เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจเช่นกัน เพราะถือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในโรงงานโดยตรง การพักเมื่ออุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน 38 องศา ระหว่างการดำเนินงาน หากในโรงงานเกิดสถานการณ์ที่อุณหภูมิสูงขึ้น จนกระทั่งส่งผลต่อร่างกายของลูกจ้าง ทำให้ลูกจ้างมีอุณหภูมิสูงเกิน 38 องศา จะต้องจัดให้ลูกจ้างได้หยุดพักชั่วคราว เพื่อให้ร่างกายของลูกจ้างมีการปรับตัว จนกว่าอุณหภูมิในร่างกายของลูกจ้างจะกลับมาสู่สภาวะปกติ การแจ้งเตือนสำคัญภายในโรงงาน ควรมีการปิดประกาศแจ้งเตือนจุดที่มีความสูงจนเสี่ยงอันตรายครบทุกจุด เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกจ้างเข้าใกล้บริเวณนั้น หรือถ้าหากมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริเวณนั้น ลูกจ้างต้องกระทำอย่างระมัดระวังและปฏิบัติตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัด มาตรการทำงานเพื่อความปลอดภัย สำหรับลูกจ้างที่ต้องการทำงานบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 45 องศา ทางโรงงานควรกำหนดมาตรการทำงานอย่างชัดเจน ให้การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเพื่อความปลอดภัย มาตรฐานด้านแสงสว่าง แสงสว่างสำหรับงานที่ไม่ต้องใช้ความละเอียดสูง ควรมีแสงสว่างที่มีค่าความเข้มแสงสว่างมากกว่า 50 ลักซ์ แสงสว่างสำหรับเก็บวัสดุ ควรมีแสงสว่างที่มีค่าความเข้มของแสงสว่างมากกว่า 50 ลักซ์ แสงสว่างสำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียดเล็กน้อย ควรมีแสงสว่างที่มีความเข้มของแสงสว่างมากกว่า 100 ลักซ์ แสงสว่างสำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียดปานกลาง ควรมีแสงสว่างที่มีความเข้มของแสงสว่างมากกว่า 200 ลักซ์ แสงสว่างสำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียดสูง ควรมีแสงสว่างที่มีค่าความเข้มของแสงสว่างมากกว่า 300 ลักซ์ แสงสว่างสำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียดสูงมากเป็นพิเศษ ควรมีแสงสว่างที่มีความเข้มของแสงสว่างมากกว่า 1,000 ลักซ์ มาตรฐานความปลอดภัยด้านเสียง มาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานด้านเสียงได้กำหนดเอาไว้โดยพิจารณาจากระยะการทำงาน ได้แก่ เวลาการทำงานไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน สำหรับพนักงานที่ต้องการทำงานต่อเนื่องในโรงงาน โดยมีระยะเวลาการทำงานไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน ได้มีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเอาไว้ว่า ระดับเสียงที่ได้รับติดต่อกันจะต้องมีค่าไม่เกิน 91 เดซิเบล เวลาทำงาน 7-8 ชั่วโมงต่อวัน สำหรับพนักงานที่ต้องทำงานต่อเนื่องภายในโรงงาน โดยมีระยะเวลาการทำงาน 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ได้มีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเอาไว้ว่า ระดับเสียงที่ได้รับติดต่อกันจะต้องมีค่าไม่เกิน 90 เดซิเบล เวลาทำงานมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน สำหรับพนักงานที่ต้องทำงานต่อเนื่องในโรงงาน โดยมีระยะเวลามากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน ได้มีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเอาไว้ว่า ระดับเสียงที่ได้รับติดต่อกันจะต้องมีค่าไม่เกิน 80 เดซิเบล เสียงภายในสถานประกอบการ นอกจากกำหนดระดับเสียงที่เหมาะสมระยะเวลาในการทำงานของบุคคลแล้ว ยังมีการกำหนดระดับเสียงภาพรวมภายในสถานประกอบการด้วย ซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยในโรงงานกำหนดเอาไว้ว่า ระดับเสียงของลูกจ้างจะต้องมีค่าไม่เกิน 140 เดซิเบล มาตรฐานความปลอดภัยด้านสารเคมีอนุภาคที่มีความเสี่ยง บรรยากาศ มาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานเรื่องสารเคมีและอนุภาค ได้มีการกำหนดไว้ว่าการทำงานของลูกจ้างจะต้องอยู่ภายใต้ปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศโดยเฉลี่ยไม่เกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ระยะเวลา นอกจากเป็นเรื่องของบรรยากาศแล้ว ไม่ว่าลูกจ้างจะทำงานในระยะเวลาใดก็ตาม จะต้องอยู่ภายใต้ปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศโดยเฉลี่ยไม่เกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ บริเวณ หากบริเวณใดมีปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีมาตรฐานที่กำหนดไว้ บริเวณนั้นย่อมไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมในการทำงานของลูกจ้าง ฝุ่นและแร่ การทำงานของลูกจ้างจะต้องมีปริมาณของฝุ่นและแร่ปะปนอยู่ในบรรยากาศ โดยเฉลี่ยแล้วจะต้องไม่เกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ